คนที่เคยรู้จักกันนะคะ
แต่ว่าก็ยังแบบตามติดตามดูข่าวสารเขาเรื่อย
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าจริงๆเราก็ยังเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะคะไม่ได้แค่มีเฉพาะหยาดกับเขาที่คุยกันก็คือมีเพื่อนคนอื่นๆในกลุ่มของเราก็ยังคุยกันอยู่ค่ะ แล้วเขาก็เป็นคนสุดท้ายที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องมีแซวๆกันบ้างค่ะ
ๆมีการพูดคุยกันหรือว่าเม้นกันอะไรอย่างนี้ในลงในไลน์อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
คือไม่ใช่เฉพาะวรลิศคนเดียวอะนะคะกับพี่ๆคนอื่นๆที่เราเคยรู้จักแล้วก็ยังคุยกับเขาอยู่ค่ะเป็นเพื่อนกัน
เป็นไปได้ไหมคะว่ามีคนเขามองว่าเป็นเพราะเรายังคุยกับพระเอกอยู่ก็เลยยังไม่พร้อมจะเปิดกับคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
หยาดยังไม่พร้อมจะเปิดกับใครเลยค่ะ แล้วก็ยังชอบเป็นโสดแบบนี้ค่ะ
มีใช้เหตุผลไหมคะว่าเรายังไม่
ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยค่ะ
หรือว่ามันยังไม่มีคนที่ใช่จริงๆเข้ามาคะหยาด
ก็ยังไม่มีคนที่ใช่ด้วยมั้งคะ แล้วก็หยาดก็เริ่มโตแล้วอะค่ะ ก็เลยแบบไม่ใช่เด็กๆแล้วแบบคุยกับใครแล้วก็แบบ อยากจะเปิดตอนนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนไม่ค่อยอยากจะเปิดแล้วอะค่ะ คือเก็บเงียบๆไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้อนาคตนะคะ เอาไว้เรามั่นใจเมื่อไหร่หรืออะไรเราค่อยเปิดทีเดียวค่ะ
แต่กับหนูคนนั้นก็คุยคนเดียวอยู่เหมือนกัน
ก็เป็นเพื่อนอะเอาเป็นเพื่อนดีกว่าเดี๋ยว คนจะคิดว่าเรามีแฟน
ที่เป็นเพื่อนนี่คือเป็นเพื่อนในวงการเดียวกันหรือว่าเป็นกลุ่มนอกวงการหรืออะไรคะ
พระเอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นเพื่อนเฉยๆแล้วกันบอกแค่นี้แล้วกัน
พระเอกปะคะ
เป็นคนในวงการไหมคะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
เออเคยเล่นละครด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ ไม่รู้ไม่รู้ เป็นเพื่อนค่ะ อืม
ที่เราไป
คือเวลาจะคบใครอย่างเงี้ยมีการแบบว่ามองสเปคอะไรอย่างเงี้ยตั้งไว้สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เป็นคนไม่ค่อยมีสเปคเท่าไหร่ค่ะก็คือแต่ว่าก็จะโชคดีที่ว่าจะเจอคนดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เราตัวเราไม่ได้มีสเปคถ้าเห็นแล้วชอบก็คือชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไปนี้ถ้ามีภาพหลุดกับใครก็จะเป็นคนนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เวลาเห็นภาพหลุดต้องมาถามก่อนนะ ค่ะ
แต่ไปไหนมาไหนกับคนนี้บ่อย
ไม่ได้ไปเลยค่ะตอนนี้ไม่ได้ไปไหนกับใครมีแต่แก๊งเพื่อนสาวค่ะ
อ่าโอเค อินเสิร์ตนิดนึงเดี๋ยว